มาฝึกดูลายมือกันนะคะ อย่างข้าเจ้าเนี่ยมีอาชีพนะคะ เทรดหุ้นค่ะ แล้วก็ขายประกัน มีลายมืออะไรบ้างนะคะ หลักๆที่มีก็คือเส้น Ambition Line นะคะ เส้น Ambition Line เนี่ย คนที่เป็นเจ้าคนนายคน คนที่เป็นหัวหน้าคนนะคะ จะมีกันแทบทั้งนั้นเลยนะคะ เป็นเส้นที่มีความพยายาม อุตสาหะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำชีวิตตัวเองให้ก้าวหน้าพัฒนาตัวเองให้ดีจากจุดเดิมนะคะ เส้น Ambition Line นะคะ เนี่ยค่ะ ของข้าเจ้าก็จะมีทั้งสองมือเลยนะคะ ก็จะเป็นคนที่แบบว่าไม่ท้อค่ะ ทำอะไรทำจริง แล้วก็จะอดทนศึกษาหาความรู้จนกว่าจะสำเร็จ อย่างเช่น เทรดหุ้นใช่ไหมคะ เทรดหุ้นเนี่ยมันค่อนข้างจะยากนะคะ แรกๆเนี่ยคือธรรมชาติของสมองเราเนี่ยค่อนข้างจะขี้เกียจ สมองชอบอะไรที่ง่ายๆที่สบายนะคะ อันนี้คือปกติของสมองของมนุษย์ทุกคนบนโลกใบนี้นะคะ สมองจะรักความขี้เกียจนะคะ ดังนั้นนะคะ คนที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยต้องอดทน กับความขี้เกียจของสมองให้ได้นะคะ หลายๆคนระหว่างทางก็เลยท้อท้อท้อนะคะ ก็จึงไม่แปลกใจนะคะ ที่คนประสบความสำเร็จในธุรกิจในกิจการ ประสบความสำเร็จยกตัวเองให้เป็นผู้ยิ่งใหญ่เหนือคน อ่า อ่า มัน คือมันมีแค่คนหยิบมือหนึ่งอะที่สามารถที่จะอยู่เหนือมนุษย์ เจ็ดแปด พันล้านคนได้ เนื่องจากว่ามีความอดทน มีความพยายาม มีความมุ่งมั่น แล้วสิ่งสำคัญคือหมั่นศึกษาหาความรู้นะคะ ดังนั้นนะคะ ลายมือของคนที่เป็นนักขายประกัน เซลล์ หรือคนที่เป็นเจ้าของกิจการหัวหน้าคนนะคะ จะมีเส้น Ambition Line เพราะว่าการที่คุณจะไต่เต้าเป็นเจ้าคนนายคนเป็นหัวหน้าคนได้อะมันไม่ใช่ง่ายๆนะคะ จะมาพึ่งแบบโอ้โชคชะตากราบไหว้บูชา นั่งสมาธิขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่ได้นะคะ คุณจะต้องอาศัย พึ่งตัวคุณเองความสามารถของคุณนะคะ ส่วนการนั่งสมาธิการไหว้พระสวดมนต์การถือศีลอะไรก็แล้วแต่มันคือการฝึกจิตให้มีพลัง ฝึกจิตให้มีปัญญานะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่ามนุษย์มากมายเลย ไปปฏิบัติธรรมไหว้พระสวดมนต์มาทั้งชีวิตนะคะ แต่ก็ยังจิตมืดบอดจิตมืดมนนะคะ ยังทำผิดทำชั่ว กิเลสก็ยังมีเยอะอยู่เนื่องจากปัญญามันยังไม่มี เพราะฉะนั้นการที่คนเราไม่มีปัญญาเนี่ยพ้นทุกข์ยากค่ะ แล้วคุณไม่มีสติปัญญาไม่พัฒนาความรู้ความสามารถ โอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในธุรกิจส่วนตัว ในการขายประกันในการที่จะมาเทรดหุ้นอ่ะ ค่อนข้างจะยากนะคะเพราะว่า ถ้าพึ่งโชคช่วยมันทำได้แค่ครั้งเดียว หรือไม่บ่อยนะคะดังนั้นนะคะมันต้องอยู่กับโลกความจริงนะคะก็เป็นเหตุให้ข้าเจ้าเป็นคนที่หมั่นศึกษาหาความรู้พัฒนาตัวเองตลอดเวลาแล้วก็ไม่ได้พึ่งโชคชะตาไม่ได้ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆนะคะอย่างคอนโดเนี่ย แผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ขายคอนโดขายคอนโดก็ยังขายไม่ได้คนบอกโอ้ไปขอเอ่อเจ้าที่เจ้าทางขอนู่นขอนี่ข้าเจ้าไม่ขอนะคะคือมันเป็นเรื่องของธรรมชาติค่ะแล้วเราศึกษาประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอยู่แล้วนะคะอดีตเนี่ยตอนน้ำท่วมกรุงเทพนะคะคนก็ไปซื้อคอนโดคอนโดก็ขายดีนะคะเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะแล้วพอช่วงนี้แผ่นดินไหวคนก็หันไปซื้อบ้านถ้าคุณศึกษาประวัติศาสตร์ของโลกอะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปมันสร้างความสมดุลให้กับโลกใบนี้นะคะตรงทะเลทรายซาฮาราเมื่อก่อนเป็นโอเอซิสมีน้ำอุดมสมบูรณ์ผู้คนอยู่สัตว์ก็อยู่อย่างมีความสุขทุกวันนี้ก็กลายเป็นทะเลทรายนะคะแล้วก็ เปลือกโลกแต่ละที่แต่ละที่อะค่ะที่เคยแห้งแล้งนะคะก็อุดมสมบูรณ์เออธรรมชาตินี่เขาจัดสรรได้ดีจริงๆนะคะเขาเหมือนให้เราแบบเปลี่ยนอะตรงนี้เคยมีหิมะอีกหน่อยประเทศไทยก็อาจจะมีหิมะอย่างเงี้ยอเมริกาอาจจะอากาศเหมือนประเทศไทยอะไรประมาณนี้นะคะธรรมชาติจัดสรรให้เราสมดุลให้เรานะคะ